ผู้ <laughs> ตีท้าย
สบายดีทุกคน ตอนนี้ก็ค่อยกับแม่น้องที่นาก็สิพาเข้าในเมืองพุ่นแหละไปเอาเคิงเนาะ เอ้ยป้ามาแต่เวียงจันทน์นะทุกคน แล้วก็ตอนนี้ก็ตะฝนแต่ฝนตกเพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นค่อยก็สิมื้ออีกหั้นนะก็เลยพอเดี๋ยวไปเอามื้อนี้นะฝนตก ฝนตกแห้งๆตอนนี้ก็ ของแม่น้องก็ตะฝนนะเย็นดีโต ฝนตกกะแข้งน้ำแกงกะลอยแบบนี้นะทุกคนเอ้ย มือเว้นมือเช้านี่ค่ะสิได้โตกเพราะเฮาเลอได้ฝนกะ ตอนนี้ก็ ค่ะ โอ้ไม่ ทางกับบุญเว้นมันเลิศเปิดเป้ก็ดี โอ้ย งามประมาณนี้แหละ อยู่ในนี่เนาะ คือมูลงยางมาตั้งบ่
<laughs> ไม่ยอมล้มคนเดียวนะ ข้ามคนนะ
เออแบบไปสำรวจไปโพดเบิ่งแบบนี้เนาะ
เออไปสำรวจ มันผัดคุมอยู่บนนอนบริษัทมันผัดบอนพักกันค่ะ
ลุยน้ำแม่นเรามีพึ่งแล้วก็ น่าอีตาเติบอีตาง้อเว้าอันเสียนจบอันเพิ่นอันนั้นล่ะ
ไปแล้วบ่
ทางแหละทุกคนเอ้ยเบิ่งเอา ทางบ้านจะคอยนะเบิ่งเอา สร้างคนย่างคุ้มค่า
แต่เก้ามันมีอยู่จีนเด้ บริษัทมันอยู่โลกจีนมากๆคน ชายแดนจีนกับจีน
การเรียนการศึกษาของเราเนาะ บ้านเฮาบัดให้เต็ก อัน ทอถอย
เฮ็ดสองหลังเลยยี่ห้อมันเป็นหลังเดียวเฮ้ย
อ้า
มันอึดและเห็นแล้วเดี๋ยวนี้
มีนะ
นะ
คือว่าเธอเขาบอกว่าจะพาอีเมไปในมืออื่นนะนะกูจานนะตั้งไปละ อันชีวิตโอ้โห มึงลบก่อน
เกือบเพเลย
นั่นนะทุกคนเออ โลดโต๊ะขี้ตมเกิบกะเฮตะพื้ตะพื้มันเลิกแล้วมันเป็นขุมอยู่บนนี้นะ ก็ได้ลงยางเนาะทุกคนบงทางนะ พลาดเจิงลงนี่กันแล้วเท่านั้นหนะหอยรถเขาลงนั้น ได้คันได้รถฟอร์ดแรปเตอร์เสือเนาะทุกคนดีย่านด้านนอทางแบบนี้คันได้รถฟอร์ด แรปเตอร์ขับเป็นน้องแมติกหน้าก่อน โอ้ยโซ่อยู่นะผู้จานพูเนาะน้ำมันนะ
เป็นมือ เออ เบิ่งดูทาง
ไม้ก็จะแทงตาโอ้โหไปได้ติ
เออ วิวมาโลด <laughs> อันตรายมากๆ
ที่ลึกแบบทางฮะนะที่รถที่ซื้อนะ
ด้านที่เขา <laughs> สุดทางเลยนะมีว่า <laughs> มั่นใจอยู่
ออกไปทั้งเลย เอ้ย ฝั่งทางมาได้ ล้างตีนก็เด้อตีนหมู่นั้นก็ละ ตกเต็มอยู่
ป๊าด น้ำไหลคัก
พิลึกพิลึกทุกคนเอ้ย
ซึ่งล้างตีน
ทาง
<laughs> ต่อไปนี่ก็
ล้างตีนก็มีแต่ขี้ตม
อย่าย่านก็ย่าน ถนนหนทาง ทางบ้านค่อยมีน้ำตก <laughs>
มาทุกคน มาทุกคน มาลิ้นน้ำตกคนอันนี้แหละทาง <laughs> เข้าเมืองนี่น้ำตกตาดนะทุกคนนะ อ๋อค่ะ
ทางบ้านคอยมีฮอดน้ำตกเด้อผู้ใดอยากมาเบิ่งก็มา
น้ำตกธรรมชาติ ถ่ายเลยแบบนี้คน เป็นเดียวครับหน้ารถกับทุกคนเอ้ย ทุกคนว่านั่นเลยย่างไป ดีกว่าเนาะ ดีกว่าขี่รถ ไปรถไปรถ มูสีย่างเอาทางยะกระดกระดอ คนทางนะนี่ สภาพทางเนาะอันนี้นะ แต่อันบ้านจะค่อยเข้าไปหาในตัวเมืองกะ40 กิโลพู้นนะคน เบิ่งสภาพ ทางที่ค่อยจะไปตอนนี้นะ ผู้ ทางสิไป ทางมาแต่บ้าน ทางออกมาแต่บ้านอันนั้นนะทุกคน สิประมาณนี้เลยเนาะ ย่างเอาดีกว่าว่าขี่รถ ก็เสี่ยงนะเสี่ยงอันตราย จังไม่เลิกรถล้มหลังหักเนาะทุกคน แต่ก็ต้องสู้ สู้ให้ถึงที่สุด บางที่ก็น้ำตาอังน้อยได้ทุกคนเอ้ยค่อยนะบางที่ก็ให้ รักให้ผู้เดียว เหมยนะ <laughs> แต่แล้วก็ให้แล้วแล้วก็ดีเนาะ เพนครับติ มาหมู่ครับมา อีกก่อนทุกคน บอลเริ่มมันยากกะลงยางเอาแล้วก็พักเองนะทุกคน
โอ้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  ตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอดเส้นทางบ้านกุดหินแล้วทุกคน เส้นทางบ้านกุดหินกับโอ้ พอแล้วอยู่ไหน <laughs> กับขี้ดินแดง เป็นวัดกับฝนตกกับทางนี่เฮาเดี๋ยวเลย
นี่คือว่าคือคนโลกยากกันไม่ดันสารโค
พายุงามเลย
คือมันแต่ไม่ได้ ก็โผล่นี้จะเข้า
พอแล้ว อันนี้ก็สิเป็นโคจบมันกุดหิน น้ำไม่ได้ไหลมาเลยเนาะ
เขาบ้านที่แถวนี้
เออ เบิ่งเขาย่อ
เขาได้ลูก
เออ เบิ่งเราย่อกัน เออ มี <laughs> คนอื่นก็เที่ยวคือเฮาอยู่ได้ <laughs> ว่าฝนตกทางยากว่าเราสิมีเพิ่นกะ ป้าทุกคนเข้าค่ะนะกำลังซ้องงามอะไร พอดีเลยซองปรับฝนนี่นะ รีบ <laughs> โอ้ย
โอ้
ระวังล่มระวังล่ม
อันนี้แล้วทาง
เขากำลังงามมาเลย
เขางาม
เขาออกห่วงนะ ตัวเหลืองพ่อเกลแล้วกัน
นี่นะตะวันนะนะฝนนะนะ
อืม
แบบมื่นหูมื่นตาใหญ่นะจ้า แม่
เกี่ยวมัน
นะรถแข่ง ทางยากแบบสุดซอยเลย <laughs> มีบอลภาวะภาวะเลยนะคะ
วันนี้เลยมาลองกัน คอยไปอ่ะ เออมาห้ามมาทางนี้ก็ได้ ห้ามมานี่เลย โอเคไต่ตามทาง ไปแล้ว เขาก็มาทำหลังแซ่บๆ เฮ้ยขี้ตมทั้งหมด
ปล่อยเลยนะทางงะนี่นะ มันหนักเลยเนาะ เยอะแหละนุ่นๆไปเลย หัวแล้ว เพื่อจะได้นอนกินตมเนาะ
ละหลีได้
อ้าว
เออ
ยากเลย
อย่า มุนแห้งเลย
เพิ่ละสิเพิ่ได้บาท คือ
ຕີທ້າຍ.
ເບິ່ງທຸກຄົນສະພາບຕີນ ໄປຫາລ້າງກ່ອນ. ມີແຕ່ຂີ້ຕົມທັງໝົດ ຂີ້ຕົມເຕັມ ຂີ້ຕົມຄືວ່າ ຂີ້ຕົມ ຂີ້ຕົມດິນແດງນັ້ນນະ ກ້າມອະໄລ.
แล้วขึ้นไปกัน มันยังอยู่ในโอ้มันเฮาเกิดมัน
รถกะ
นี่ตอนนี้ก็คือสีไข่แน่ยังมีไข่เนาะจนฮอดตลาดพุ่นแหละ ไปเอาเครื่องเขาจะ
ตลาด
นำไปตลาดแล้วเนาะทุกคน แล้วก็สิซื้อข้าวปุ้น ซื้อข้าวปุ้นมากินมาเฮ็ดน้ำกินมื้อแลง ฝนกระตกแข่งฝนมาก เป๊ะกับเป๊ะ เครื่องแล้วแล้วเนาะทุกคนนะแก๊สเครื่องก็เอ้ยฟ้ามาเฮือตะเวงจันทน์นะ แล้วก็หาซื้ออาหารป่าอยู่ ตอนนี้ก็ยังอยู่ตลาดอาสาพรนะทุกคนกำลังสิขี่รถกลับเนาะกลับเมื่อบ้านพุ่นแหละ ฝนก็ลิ่นอยู่ฝนก็ตกตกแท้ตกว่า เป๊ะมาด้วยค่อยกันนะสภาพ สังเวชแล้วนะหนึ่งคือ สภาพกระปู ครับก่อนเด้อทุกคน
ตอนนี้ก็ซึ่งซื้อจอง <laughs> เบิ่งแน่เป๊ะมาเลย
เบิ่งสังเวช ฝนตกแห้งแท้แห้งว่า นะลุยต่อ ขอเสื้อนี้แล้ว ไปแล้วเนาะ เบิ่งดูทุกคน สภาพทางฝนกระตกตอนนี้นะฝนกระตกแห้งเพิงอยู่รถกับมาลุงตุ้งนุย ถ้าเดี๋ยวแข่งฝนโลดก้าฝนเลยนะทุกคนนะ
ฝนก็แห้งแท้แห้งว้าทุกคนเอ้ย
ฝนก็แห้งแท้แห้งว่าเบิ่งสภาพทางกันทุกคนเลย
จักละล้มมือเลยนี่นะ น่ะเบิ่งสภาพแก๊สเพิงทั้งที่เหลือทั้งหน้าทั้งหลัง
ตอนนี้นะคะกลับเมื่อแล้วตอนนี้นะคะกลับเมื่อบ้านนะทุกคน
ขากลับมือ ฝนก็กำบ่ซอยอะซอยมาพุ่น
ปิ่นทางหลังผู้นี้ให้เอาทางหลังลูกตาป้าก็ เบิ่งนะทุกคนตอนนี้ค่ะก็ฮอดบ้านนาทางน้อยเนาะฝนนะตกแท้ตกฟ้าตกแห้งแบบ มื่นหูมื่นตาก็บ่ได้นะ ก็เลยมาพักเช้าอยู่หานขายเคิงกับเจ้านี่ นะอาซิเมอร์กับทางก็เบิ่งแม่ทุกคนทางเมอร์กับ ตอนนี้ก็มาแวะอยู่หานกับเจ้าเนาะมาเช้าฝนก่อน ตกกระตกแห้งกระดักกระดอง เพราะว่าเขาเดี๋ยวมันจะหนาวแล้ว หนาวฝนแล้วจะไม่คน โอ้ทางเมอร์นะสภาพ ทุกคน สู้รอดล้มรอดตายนะ การเดินทางมื้อนี้นะ ยังบ่ทันฮอดทุกคนเอ้ย ยังอีก 3 กิโล ฝนก็ฝนแท้ฝนว่า อันมาฮอดห้วยอันนี้นะทุกคนเอ้ย ลงมาล้างตีนล้างมือ ปลานะทุกคน มาเบิ่งนำเดียวเนาะ ปลานะทุกคน ปลาซิวนะเป็นหมู่อยู่ อื้อหือ ขนาดแล้วมันขึ้นมาตามน้ำนี่นะ ขนาด ปลาซิวทั้งหมดตาเอ้ย โอ้ หลายเลย ปลาทั้งหมดเนาะนะ ฝนแท้ฝนว่า น้ำกะท่วมทาง ซิวดินก่อน ล้างก่อนนะ
น่า โห มันมีร้อนอยู่
โห มันฟุ้ง
ปลาซิว
เพราะว่าเรานี่ปลาทุกคน โอ้ย หลายเลยนะ การเดินทางของแม่น้องมื้อนี้ก็ทันได้จบนะทุกคน ยังมีอุปสรรคหลายบ่อนอยู่นะ ทางเมือก็เบิ่งสภาพทางกัน มาแวะล้างนี่ขี้ตมเต็มนะ ไปต่อ สภาพทางเมือ
ทุกคน มาฮอดนี้ข้อยก็สิขอปิดคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะ ทางก็ยากอีหลี เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย